อะไรอ่ะ ลูก คุณเวียดป่ะ ไม่ คุณน่าจะไม่รู้จักป่ะ เหรอ
เล่นเกมเดียวด้วยจะเล่นเยอะ ตาย
อ๋อ เพื่อนกับแม่ด้วยกันอายุ อืม ค้างคืนหนึ่ง ไปก็ไปไปที่เที่ยว อืม พรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้วันศุกร์แล้ว วัน พรุ่งนี้วันศุกร์ อ่าแต่เราไม่ได้ไปเราเพื่อนๆไม่รู้จักอ่ะ อ่า ใช่ใช่ อ่าเออกูไปมัน ไอ้หลีที่กูไปหลังๆที่ไอ้พรมันไม่สบายก็ไอ้หลีเป็นคนไปอยู่กูนั่นแหละ เออหลีมันก็ไป เออ